โอเคยังจ่ายติดแต่มินามิโนะเก็บได้อะความเยอะ
Fabinho.
ต่อเด็ดดุด ออกมานี่ผมไม่ออกก็ เฮ้ยเฮ้ยจาน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมเรียกว่าวันนี้ก็ต้องเป็นฟูลลิเวอร์อีกแล้วนะสำหรับ matchday นะครับกดต่อจาก เกมที่แล้วเลยนะครับบอกเลยว่า ใครที่หลงเข้ามาดูดีกว่านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับผมขอบคุณมากๆบอกเลยว่าฟูลลิเวอร์เนี่ย คือฟูลตึงอะนะครับฟูลนี้เนี่ยคือใครเชียร์ลิเวอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโหดอะในเกมนะสำหรับผมนะแล้วเป็นหน้าคู่ด้วยนะครับ บอกเลยสุดจัดฟูลลิเวอร์นะครับเดี๋ยวไปลงโอเคอัปเดตเลยด้วย นะครับ matchday ทีไรผมต้องจับลิเวอร์หนึ่งสองเก้าสองหนึ่งเฮ้ย เพิ่มมา สี่สิบแต้มเลยเหรอ top form จัด มาหัวฟิตหมดนะครับผม บาเยิร์นเนาะมีกี่ตัวเนี่ย กอเลสกาคิมมิดสอง มา ไม่ต้องดูเยอะครับฟูลิเวอร์ บอกเลยโคตรตึงนะครับฟูลิเวอร์ผมมีครบด้วยไงไอคอนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดวี่ ห้าตัวนอยเออร์ด้วยนะครับผม ได้อยู่นะนักเตะเราฟิตกว่าเยอะนะครับมาหน้าคู่เจอหน้าสามครับ โอตอนะครับใครรู้จักโอตอก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ละกันนะครับมาครับโอตอ วันนี้จะแผงฤทธิ์หรือเปล่านะครับคือฟูลิเวอร์ที่ผมเล่นในเกมเนี่ย คือทำให้ผมลืมอาร์เซนอลไปเลยอะนะครับเดอะแบกปีแรสเนี่ยต้องชิดซ้ายอะนะครับคือ ฟูลิเวอร์ของ
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
จริงอะ โอตอนี่วิ่ง กันโคตรยับ มา ลดแป๊บนึง มาครับ
Conditions are absolutely splendid
matchday โอเว่น
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
ใจเย็น ทีเด็ด ลูกเคลียร์ก่อน เลยครับ
Why wouldn't they?
มา
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
วิ่ง สวยขอ ก่อน เกือบได้ฮะ มาเออให้มาเดี๋ยว
Everybody's been attracted to it. It has been the talk of the town.
มาเฮ้ยโยนคืนหนอโดโยน
The buses have been packed, double-decker buses lining up at
คืน อุ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้
Mbappe!
เกือบไป
Oh, he's managed to get it all wrong.
โอ้เห็นผมโยนโยนคืน เฉย
Yeah, the ball in there was simply superb.
โอ้โห เกือบโดน
He won't be too happy that it's gone to waste.
ดีนะมาเป้ยิงไม่เข้าข้อถ้าเข้านี่ผมมาเรียบร้อย มา โอ้อันตรายนะเมื่อกี้เนี่ย ดะโอ้โห สวย ใจเย็น โอ เค
And it's played forward.
เบิ้ล
Fernando Torres.
โอ้โหติดมิลานซาคริเนียของอินเตอร์ตัวนี้โคตร เก่งใครมีเก้าแปดนะลองใช้ดูนะครับแต่ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับใครใช้ก็บอกผมได้นะตัวนี้นะผมมีอยู่สวย
Neuer puts it away. It's loose.
ต่อ อือหือวารานก็เอาเกิน เอ็มบับแอนแน่
Good idea, just poorly executed.
โยนอีกแล้วโยนอีกแล้ว ถ้าผมพลาดนี้น่าจะเรียบร้อยป่ะเอ็มบัปเป้ไวซะด้วย สวย
And here's Owen.
ส่งดีๆก็ได้ไมเคิลโอเว่น
Hoists it forward.
แล้วมาอีกแล้วที่เด็ดลูกโยน โอ เค
Well positioned to make that interception.
มาครับคาบัก คาบักฟานไดนะขอเกมนี้ขออย่าเหวอแล้วกันนะลูกโยนนะครับ มา
Owen.
สวยขอก่อน มาครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมเฟอร์นันโด ตอเรส
Relief,
โอเค
finally.
อย่างนี้ก็ชื่นใจหน่อย
The first touch was absolutely heavenly, and because of it, the finish was a mere formality.
นำก่อนฮะ เอาเรื่องกอริสกา แซดคืนกลับไปยังติดแล้วยังไง
Liverpool break the deadlock.
แซดแก้ตัวได้ครับ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
มิลานสคริเนีย บาเบ เด้ฮะ
That's what he's paid to do.
มาที่ ซ้ายเลยเดวี่สวย โอเคยังจ่ายติดแต่มินามิโนะเก็บได้ฮะความเยอะ
Fabinho.
ตอเรสดุด ออกมานี่ผมไม่ออกก็ เฮ้ยเฮ้ยจาน โอ้โหไม่โอ้โหไม่ฟาวได้ยังไงโหล็อกไปแล้วอะไรครับ เนี่ยเฮ้ย
And it's going long. Has been into
สวยเฮ้ยเฮ้ย
he's given it.
โอ้
Hey!
โอ้โห
Oh, that was no routine save.
คาบาก
Oh, that's a sparkling save.
อือ เกือบคาบ้าน
Absolutely sparkling.
โอ้โห
His reflexes were ultra sharp.
ผมใจเป้วไปแล้วโอ้โหหม่งวืดอีกแล้วครับบาก ดีนะติดเซฟ โอเคสวยรี ซอน
Shade too heavy.
นอนก่อนนอนก่อน
Can pick that up.
โอ้โหทีเด็ดลูกโยนจริงๆโอ้โหแล้วโคตรไวอะเอ็มบัปเป้นะ สวยวิ่งสวยครับมีนามิโนะ
Some decent ball.
ล่ออย่างนี้ผมขอแก้ตัวแล้วกัน
Here. Oh, it's a shoot!
เรียบร้อยมาครับผม สองประตูต่อศูนย์ครับทาคุมิ
Hot knife through butter.
มินามิโนะ เอาเรื่อง
Done it again.
มาสองเม็ด เฮ้ยเกือบโดนเอาแล้วกอซิสก้าฮะ
That really is quite fabulous. All his own doing.
เดี๋ยวไป อีกแล้วครับตาม
Look, it's always great to see a striker
เฮ้ย
goal. It's the ideal combination of, of pace and control.
โอ้โห ผมเกือบเกือบเบอร์อีกแล้วผมจะโม่งคืนทำไม ถามจริง
Liverpool take a two-goal lead.
โอ้โหเกือบสองหนึ่งฮะ ปัง
Should be comfortable from here on in.
โอ้โห สวย
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
อันตราย มากครับลูกโยน อันตรายมากๆครับ เอาคืน คิมิด เดินไปสวย
Winning belief one way and that losing feeling the other.
ไป วิ่ง รอ
Now it's Owen.
สวยต้องหลุด ก็โอ้โหคันเซโลเหลี่ยมดีจัดฮะ มาคันเซโลพาขึ้นมาแล้วโยนอีกแล้ว
João Cancelo goes looking.
เฮ้ยโอ้โหดีโยนเลย
Oh, decisive action by the goalkeeper.
โอ้โห
He knew he had to get that done.
เกือบไป ใจเย็นจะโยนอีกแล้วดีนะติดก่อน มาต่อบอลสู้
Torres.
วิ่งต่อเรสโอ้โหโอเว่น ปล่อยวันเลย ซะงั้น
Well played, he saw that coming.
ได้อยู่ มองหาต่อก่อนฮะ
Owen.
เล่นยังอยู่สองคนนี่แหละต่อเรสโอเว่นนี่แหละ
This could spell danger.
ยก ได้ปะ อือหือหม่งคืน ได้ฮะ
Davis can get it clear.
เอาไป
Liverpool get it back again.
คลอสัก หน่อยละ กัน
Heave to the back post.
มาเข้า
Gets it all. And the shot!
โอ้โหฉลับ เกือบไป
Half-time whistle goes.
มาสองศูนย์อยู่ครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
From the first half. Oh, it's looking pretty straightforward, Peter.
มาครับครึ่งหลัง ต่อดีกว่า
They've got themselves into a, a very good position, so they could
โอ้โหถ้าโยน หลุดเมื่อไหร่นี่ผมว่าสองหนึ่ง เนี่ย
here, and they can repeat their first half success with a,
บันเทิง แน่นะครับ ถ้าโยนหลุดเนี่ย ผมว่าบันเทิงแน่แน่
another show of strength.
มา คิมิด
Liverpool go in at half-time on a comfortable two-goal cushion.
โอ เคไม่โยน นะ มิลานสกรีนเนี่ย มาวาบิเด้ฮะ
Already up and running for the second half.
ปันอยู่ นี่มา สวย ไปวิ่งก่อน ช่องนี้ครับผมตอเรส
Picks him out.
เฮ้ย
And they've been caught out here.
สวย โอ้ติดเซฟ วารานเก็บได้เนี่ยมาคันเซโล อืมถ้าได้นี่เอาอีกแล้ว
João Cancelo tries lifting it over.
โอเคเฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้โยนอย่างเดียว
Xabi Alonso.
ดีนะ ฟันไดให้อยู่ ถ้าฟันไดเหวอเมื่อกี้นี่ก็หลุดอ่ะ
Gerrard.
อย่าเหวอพอ เกมนี้อย่าเหวอพอคู่หลัง สวย
And that's sprayed out wide.
คอสคืนครับ โอ้โห เปิดส ลึกเลย
Away from immediate danger.
เอาเรื่อง เนมาได้ เนมา เนมา เนมาโยนอีกแล้วมา
He's set high.
คืนไป
Was
โอเค โยนมาก็โหม่งคืนนะ
promising, but uh, eventually thwarted without doing any harm.
อยู่ที่ว่าจะโหม่งดี หรือเปล่า นะครับ มา สวย
Alexander Arnold.
พลิกมา เยี่ยมเติมหน่อย โอเค
And here's Owen.
รอวิ่ง ต่อเรสช่องนี้
Fernando Torres.
โอ้โหถลำไปเงี้ยติดน้อยเออ
Neuer picked that up.
แล้วยังไงน้อยเออ แล้วโยนไป ยังไง สวย ได้ปะ โอเค เก็บมาใจเย็น เบิ้ล
Gerrard.
โอเว่น รอวิ่งต่อเร ส
And here's Torres.
สวยพลิกมาลูกนี้
And he's on his way.
ใจกว้างอีสปอร์ต ใจกว้างอีสปอร์ตเรียบร้อยครับผมสามประตูต่อศูนย์ครับ
More and more and more.
ไมเคิลโอเว่นเฮ้ย โอ้โห
And the lead is three.
เอาละ
It is surely done.
กดออกเหรอ ไมเคิลโอเว่นมันต้องอย่างนี้ มาดูครับว่า จะเป็นยังไงนะ แล้วยังไงเอ่ย โอเค แมตช์จบมาลุ้นครับ ว่าจะได้หรือเปล่า แต้มเนี่ย จะได้ชนะหรือเปล่านะครับ เอาเรื่องว่ะฟูลิเวอร์ผมบอกแล้วนะครับ โอเคชนะด้วยนะ ไปดูว่าก็ได้กี่แต้ม โอ้โหห้าแต้ม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยสำหรับการดันฟูลิเวอร์ใน matchday นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ